สวัสดีครับน้านาย family
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้านาย family ครับผมวันนี้เรามาทำอะไรอีกแล้วเนี่ย
ที่ทุ่งนา
วันนี้เรามาที่นาของเราอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราปล่อยน้ำใส่นาน่องเน่ครับผมหลังจากที่แห้งไป
ดักหนู นา
เอ่อยังไม่แห้งดีแล้วครับยังชื้นๆอยู่แหละนะครับแต่เราเสียดายน้ำเพราะว่าน้ำทางนี้มันเริ่มแห้งแล้วครับเนี่ย
นกเยอะมาก นกเยอะมากเลย
ครับ ฝั่งนี้เริ่มแห้งแล้วนายเสียดายน้ำนี้ก็สูบเข้าเลยครับสูบให้เต็มเลย สูบให้เต็มก่อนเลยเสียดายน้ำนะครับดีกว่ามันแห้งทิ้ง ถ้าแห้งเสร็จแล้วถ้าแห้งแล้วเราไม่สามารถที่จะนำน้ำมาจากไหนได้เลย ฝั่งทางนี้น้ำอยู่ใกล้ๆนะครับแต่ไม่สามารถเอามาได้ นะครับไม่สามารถเอามาได้นะ นายก็ต้อง เก็บเอาไว้ก่อนและเอาน้ำใส่ให้เต็มก่อนแหละนะครับก็สามสามข้าว ข้าวสามสามก็น่าจะ ใช้เวลาสักสามเดือนน่าจะได้เก็บเกี่ยวนะครับผมไม่เหมือนร้อยห้ากับ นะครับไม่เหมือน ร้อยห้ากับสิบห้านะครับสิบห้านี่จะเร็วกว่า อ่าจะเร็วกว่า ร้อยห้านะครับมาสามสามจะสุกเร็วกว่ามาสิบห้าแล้วก็มาร้อยห้านะครับเราก็จัดการ ปล่อยน้ำใส่หน้าน้องเนเลยครับตอนนี้ก็มาแล้วถึงนี่แล้วแหละ เสียดายน้ำครับผม ถ้าน้ำแห้งเนี่ยเราไม่มีเลยครับ นานายคิดว่าถ้าน้ำแห้งแล้ว นานายต้องขอทำหนังสือไปเอารถอบต รถน้ำอบตนะครับมาสูบแล้วก็ปล่อยใส่นานะประมาณนี้นะ ต้องทำหนังสือขอเขาว่าน้ำมัน
นกมาสู่
มันอยู่ไกลมากเนาะลูกเนาะ แล้วก็วันนี้เราก็สูบแล้วอยู่สูบอยู่ฝั่งนู้นครับ
เป็นวันที่หนึ่ง
สูบอยู่ฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยว
เป็นวัน
วันนี้นานายก็จะมา ดักหนูด้วยครับอุปกรณ์ดักหนูของเรามาแล้วครับนี
เป็นวันที่นกเยอะที่สุดแล้ว
่ เอาอ่ะถ่ายให้พ่อหน่อย อ่า อ่ะเดี๋ยวพ่อจะ ทำการ เตรียม นี่ครับเราเตรียมกรงมาแล้วนี่กรง
ให้ยืนไหม
ฮะ
ให้ยืนไหม
อะไรนะไม่ต้องยืนนั่งก็ได้ลูกอืมโอ้วันนี้ใช้ตากล้องเลยลัง ถ่ายดีๆนะลูกนะ อย่าอย่าอย่าให้มันสั่นเด้อ เดี๋ยว แม่แม่เขาดูแล้วเขาเวียนหัว ใช่ไหม โอเคครับนี่ สำหรับเหยื่อที่เราใช้นะครับก็จะเป็นมันนะครับ มันก็ไม่ใช่มันแถวสุรินทร์นะครับ มันสุราษฎร์นะครับผมมันสุราษฎร์
มันจากพิติ
มันจากคุณแม่ติ๊กครับผมฝากมาให้เราลองชิมดูว่าเป็นยังไงเป็นมันอะไรนะผมลืมแล้วมัน มีมันขี้หนูกับมันอะไรเนาะ เมื่อวานต้มลองต้มทานแล้วครับลองต้มกินแล้ว มันออกจะขมๆหน่อยนะครับผมรสชาติจะขมๆหน่อยผมแต่มันจะก้ำกึ่งกับเหมือนกับมันแซงครับผม แต่มันแซงจะไม่ขมนะครับ มันแซงจะออกรสหวานมันๆนะครับส่วนมันเนี่ย ผมก็ลืมแล้วนะ มันนะเนี่ยมัน นี่ครับ มันเนี่ย เมื่อวาน ต้มให้คนเฒ่าคนแก่ลอง ลองกินดูลองทานดูก็บอกว่ามันก็ขมยังขมนะฮะมันขมหน่อยเราจะใช้เหยื่อนี่แหละนี่ นี่เหยื่อเนี่ยอ่าเราใช้เหยื่อนี่นะฮะดักหนูครับอ่ะมา
นี่ครับ
เดี๋ยวใส่เหยื่อไว้ก่อน ใส่เหยื่อใส่เหยื่อไว้ก่อน การดักหนู ไม่รู้ว่า ในรอบกี่ปี หนูตรงนี้ตัวใหญ่มากครับ เมื่อวานพี่ชายฝั่งนู้นเขาดักได้ตัวหนึ่งเจ็ดขีดครับตัวใหญ่มากเลย
เหรอ
หนึ่งเจ็ดขีดใหญ่ ลุงลุงแสบเขาดักเมื่อวาน เขาได้ตัวใหญ่มากเลยลูก เจ็ดขีดอ่ะ
วิธีนะครับ ใครไม่รู้มากดช่องน้านายได้เลย
ครับผม
ไม่รู้การดักหนูไม่รู้การ ทำอะไรกับ
ดักหนูดักหนู
วิธีการดักหนูนะ มาดูช่องน้านายได้เลย
ครับดักหนูนานาย family ดักหนูครับดักหนู อ่าใครดูนะครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวดัก ดักตัวแรกลงแรกก่อนครับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเราใส่ใส่ให้หมดก่อน ใส่ให้หมดก่อน
หน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวถ้าสะดวกอย่างอื่นก็ใช้นะอย่างอื่นนะครับ
ใส่อะไรลูกอย่างอื่น
ใช้พวก ขนมปัง
อ๋อเหรอเออใช่ใช่เดี๋ยววันหลังใส่ขนมปังเฮ้ยนู่นมันกินขนมปังด้วยเหรอ หนูแถวสวนสัตว์อะไรนะหนูอะไรตัวใหญ่นะ หนูตัวใหญ่หนูอะไรนะ ที่สวนสัตว์นะ
ไม่รู้อ่ะ
ลับเตอร์ลับเต้อะไรนะ
จำ ฮะ
บัคคาร่าอะไรนะ โลกล่า
คาปิบาร่า
เออคอปปี้ปาร่า อะไร คอปปี้ปาร่าป่ะ ใช่ไหม
ใช่ หนูยักษ์
หนูยักษ์หนูยักษ์
นี่นะครับตอนนี้เราใกล้เสร็จแล้ว นะครับ
สุดท้ายครับ
ท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับ นี่ครับนี่ นี่โอเคโอเค
ไปมาใส่ตัวแรก
มาไปกันครับ ใส่รองเท้าก่อน
ใส่รองเท้าลูกใส่ โอ้โอ้กล้องกล้องกล้อง
ก็ขอโทษคุณแม่ เอฟ ซี ด้วยนะครับที่ ถ้าสมมติถ้าสมมติแบบ มันแบบกระตุกก็ขอโทษ ขออภัยด้วยนะครับเพราะมันไม่ค่อยได้แน่นเพราะเพราะถ่ายไม่ค่อยนิ่งครับ
เราต้องเดินฝั่ง มีรอยแดง
นี่นะครับ จุดนี้
มีรอยเดินอยู่ครับรอยมันหากินรอยมันเดินกินอยู่ นายมาสอบสอบบ้างแล้ว
ขนาดนี้เราลงไปไม่ได้นะครับ
สอบดูแล้วครับผมว่าอยู่จุดนี้
นี่ ให้คนตัวใหญ่ลงไปนะครับ
อยู่ฝั่งนี้
วันนี้นกเยอะมากเลย นะครับนกเยอะ ที่สุดของวันนี้ละ วันนี้นกเยอะที่สุดนะครับ นี่ครับ น้านายก็ กำลังหาที่ใส่อยู่นะครับ อืม
ใส่ดู มันก็หากินอยู่ที่นี่นะ เห็นลอยๆอยู่
นี่นี่นี่
ลอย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 เนี่ย นะ
ถ้ามันกระตุกก็ขออภัยด้วยนะครับ
จะใส่ตรงนี้ครับ
เพราะถ่ายมันไม่นิ่งครับถ้ากระตุกขออภัยด้วย อืม อืม นี่นกยังเยอะสุดเลยนะครับเห็นไหม นั่นแหละนก แล้วก็ต้องนาของเราปกติน้ำเยอะมากต่อไปน้ำแห้งมากเลยครับ
พูดอะไร
นี่นะครับข้างหน้าจะสุดเลย
พี่ปะ
น่าจะหาที่ได้แล้วมั้งหรือว่ายังไม่ได้เนี่ยนะ นี่ครับ
ใส่ไปแล้วหนึ่งครับผม
เสร็จแล้วหนึ่งที่ครับ เดี๋ยวไปที่ต่อไปกัน นะครับ
ใส่ก่อนไม่รู้ ใส่มั่วไหมฮะ ตรงที่สอง
ไปก่อนเลย
โอ้ย เขาเวียนหัวไม่รู้ดู
หนูขออภัยแม่ๆแล้ว
ครับผมขออภัยแล้วเนาะ
หนูบอกขออภัยครับถ้าถ่ายกระตุกว่า
โอเคครับ
ถ่ายไม่ค่อยนิ่ง
ได้ครับผม นี่ตรงตรง
อืม ต่อไปที่ต่อไปที่ต่อไปก็ อืมนั้น
ที่สองครับตรงที่สองครับ อืม มันจะเดินแถวนี้แหละ
สวยมากๆเลยนะครับ ที่ต่อไปก็ ใกล้อยู่นะครับ
สวยเลย นี่หมามันมองเห็นหมามันจะกัดขาบไปก่อนนี่
ที่ตรงนี้ใกล้มากเลยนะ
อืม
ต่อจากเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้เผลอหยุดไป นะครับ เมื่อกี้เผลอกด นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ คุณพ่อได้ยังเนี่ย น้านายกำลัง งงอยู่ว่าต้องทำยังไง
ไปเหลืออีกสาม
ไปตรง ที่สาม
ตัวลู ไป สันสัน
โอ้ สวย สวยมากเลยนะครับ
ระวังตกคันนา
สวยมากเลยนี่ครับแต่มันยังมีแหว่งๆอยู่นะครับ
เอออ่าแล้วว่าตรงนี้ก่อนตรงนี้นะ
แถวนี้นายจะเอาไว้ตรงไหน
ตรงนี้ไง
นี่ครับงั้นนายเอาไว้
เดี๋ยวขอแป๊บนึง
ท่อ
ใกล้ๆกัน มีรอย
นี่ครับ อืมน้านายเนี่ย เหมือนจะเสร็จ แล้วนะครับ
โอ้เครื่องบินสองลำไปไหน
เครื่องบินไปไหนกัน
อืม อืมเครื่องบิน
นั่นนั่น เห็นไหมเห็นไหม นั่น ที่นี่ก็ ร่มรื่นดีนะครับ แต่หญ้ามันจะแหว่งหน่อย เดินตามคุณพ่อไป โอ้ย อืม บอหาตรงนี้นะครับนี่ ว่าหนูมันมาตรงนี้หรือเปล่า แบบนี้ ตรงนี้นะครับ คุณพ่อก็ใส่ไม่ต้องจุดกันเลยนะพ่อมันต้องใส่ไม่ต้อง แล้ว โอ้ขอโทษนะครับ ขอโทษ
สามนะครับ
เมื่อกี้ขออภัยนะครับ เมื่อกี้ขออภัยด้วย เมื่อกี้ไม่ได้มองกล้องครับมอง มองเครื่องบินอยู่ครับกล้องมันก็เลยชี้ฟ้า
ไม่ ได้บินเลย
นี่นี่เห็นกุ้งหนูไหมกุ้ง นั่นนั่นเนี่ย หนูตัวไหนโชคร้ายจะโดนขังกัน หนูตัวไหนจะโชคร้ายกันนะ มารอรุ้นจน
วันพรุ่งนี้นะครับ
วันพรุ่งนี้
<laughs> เดินครับ
เดือนหนึ่งนะครับเดินตาม คุณพ่อไปเลย ว่ากำลังหาอยู่ว่าตรงไหนเคยมีหนูมาอยู่ไหมหรือว่า อืมเรามาเจอกันตรงนี้ครับ อืม
ตรงนี้ครับ
ตรงนี้
กลัวอย่างเดียวครับกลัวสุนัขครับกลัวหมา หมาจรมันเยอะครับตอนนี้ หมาจรจัดมันเยอะมาก
ตรงนั้นก็จะเป็นที่สูบน้ำนะครับ เหลือเอาใช้ได้แล้วนะ
เอาละครับตอนนี้เราก็ ดักหนูไปแล้วห้ากรงนะครับ
ครับ
ห้ากรง อ่ะเดี๋ยวเรามา รอลุ้นวันพรุ่งนี้กันนะครับว่า เราจะได้ กี่ตัว <laughs> ได้หรือไม่ได้เนาะได้หรือไม่ได้เนาะตากล้องของเราปะ ไหนเนี่ย ดูคุณป้าไปแล้วนั่น ที่น้านายทำนาก็คือทางมันอยู่กับติดทางดำครับมันสบายสะดวกสบายดีรถมาจอดปุ๊บก็ลงมาเลย นะครับถ้านาอยู่ กลางๆเขาไม่มีวันครับ <laughs> ไม่ลงแน่นอน อ่านี่น้ำของเราก็เกือบจะเต็มแล้วน้านายจะปล่อยให้เต็มเลยครับ อ่าหนูมาเลยเหรอ นายจะปล่อยให้เต็มเลยนะครับจะดูดใส่ให้เต็มเลยครั้งเดียว แล้วก็ ยกเครื่อง กลับบ้าน ต้องแล้วก็ต้องดูว่าตรงนี้มัน มันจะแห้งหรือเปล่านะครับถ้ายังไม่แห้งแล้วก็สูบต่ออีกครับสูบออกมาเรื่อยๆเลยจนทางนี้มันแห้งครับ ปลาฝั่งนี้เยอะนะครับปลาฝั่งนี้เยอะมากนี่ปลาที่อยู่ใน ในในนาข้าวเนี่ยอยู่ในตอซังเนี่ยยังยังหลบอยู่ในตอซังเยอะนะครับ
โอ้น้ำใสมาก
น้ำใสอะลูก เดี๋ยวเราก็หว่านปุ๋ยครับพรุ่งนี้เดี๋ยวนายตอนเช้าก็มาหว่านปุ๋ยแล้วมาดู
โอ
มาดูไอ้
้
ไอ้หนูด้วย
นี่กับดัก
ดูกระหนักหนูด้วย อ่า
รูอะไรอ่ะ
ไหน รอยควายมันเหยียบลูกควายมันลงด้วยมาด้วย อ่ะนะครับนายก็สูบไว้ก่อนนี่แหละเดี๋ยวค่อยมาปิด เดี๋ยวค่อยมาปิดอ่ะ เดี๋ยวดูน้ำมันก่อนแป๊บนึง โอเค เดี๋ยวตอนเย็นๆก่อนค่อยมาปิด ปิดเครื่อง เดี๋ยวเอาไว้นี่แหละ สวยไหมครับนาของเราสวยไหม สวยแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะถึงฝั่งถึงฝาไหมครับ จะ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 ออกรวงให้หรือเปล่าไม่รู้น้ำจะพอหรือเปล่าอ่ะรอลุ้นกันนะครับรอลุ้นกัน
<laughs> รอลุ้นกัน
อ่ารอลุ้นว่าเราจะได้เกี่ยวไหมนะ
มาดู
อยากทำดูครับอยากลองทำดูครับ มันก็สนุกดีครับผมดีกว่าเราอยู่ที่บ้านเฉยๆเนาะ อ่ะนะครับเราก็เดินทางกลับบ้านเนาะนะครับปล่อยเครื่องไว้ช่วง สัก หกโมงทุ่มหนึ่งค่อยมาปิดเอา อ่ะ ปิดคลิปเลยครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้
วันนี้ ขอ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามช่องน้านาย
อืม อืม
family
บายบายสวัสดีคร
บา ย สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีหวานหวานจุ๊บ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 
แหม
อืมอืม ไปแล้ว
มันอยู่ตรงไหนนะจำไม่ได้
ไงได้อยู่มั้ง จำได้อยู่เขาจำได้อยู่ถ้าถ้าใส่
อ๋อ
ถ้าใส่กรงไม่โดนเพชรไม่ถูกพอจะใส่บ่วงเอา เอาบ่วงมาใส่ บ่วงมาใส่เอา
อ้าย
เนี่ยหนึ่งตัว
ตรงนั้นคือ
ไหน
นู่นนะ
อะไร
นู่น
ไหนโอ้พวกเขามา มา fishing ลูก
เป็นจริงเลย
fishing ก็คือตกปลา แฮ นกเต็มเลยครับผมนกมากินพวกแมลงสูบน้ำปุ๊บพวกแมลงพวก ไอ้นี่นี่พวกไอ้ พวกเนี้ยเห็นไหมครับแมงกีซอนแมงกีซอน ไหนอะ ไปไหนนะมือ
ไหน
เมื่อกี้มันเห็นว่ายอยู่
เออโอเคหนูก็เห็นปึ้มปึ้ม
ไปแล้วไปแล้ว มันไปแล้วเมื่อกี้นกก็มาจิกกินครับนี่ นี่คือระบบนิเวศครับผมอ่า นี่แมลง นกก็กินแมลง
ต้องมัน
อ่ะไม่ต้องฉีดยา ไป
ไม่ต้อง
กลับบ้านกลับบ้านครับเดี๋ยวมาอีกครับ
ตรงนี้